ญี่ปุ่นก็มีวิญญาณและปีศาจที่น่าสนใจอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับ Is-Sara ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับปีศาจหรือวิญญาณ จากเรื่องเล่าหรือนิทานของประเทศญี่ปุ่น มาให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ซึ่งเรื่องเล่านี้นะครับจะแบ่งออกเป็น2คลิป ใครที่ไม่อยากพลาดตอนต่อไป กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้เลยนะครับ สำหรับตอนนี้ไปชมเนื้อหากันเลย ขอเริ่มจาก 1. กัปปะ ในฤดูร้อนของญี่ปุ่นนั้น ถ้าใครเคยสัมผัสแล้วก็ มันจะร้อนอบอ้าวมาก จนรู้สึกอยากลงไปเล่นน้ำเย็นๆในสายธาร และถ้าคุณได้ลงไปเล่นน้ำในช่วงเวลานี้ อาจจะมีคนจ้องเล่นงานคุณอยู่ก็ได้ นั่นก็คือเจ้ากัปปะ ผีญี่ปุ่นที่เราอาจจะเคยเห็นในการ์ตูนหรือเกม ตามเรื่องเล่าในตำนานของญี่ปุ่นนั้น กัปปะจะชอบดักซุ่มโจมตีมนุษย์ในน้ำ เพราะมันจะมีแรงเยอะมากเมื่ออยู่ในน้ำ แต่ถ้าร่างกายขาดน้ำแล้วก็ มันจะไม่มีแรงขยับตัวได้ เล่ากันว่าเดิมทีกัปปะคือเทพที่ปกปักรักษาลำธารและป่า แต่เนื่องจากกาลเวลาที่ผ่านไป คนเริ่มเลิกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กัปปะจึงกลายเป็นผีปีศาจที่คอยดักทำร้ายผู้คนแทน ลักษณะของมันคือ ผิวจะมีสีเขียว น้ำเงิน หรือแดงก็ได้ ผิวจะมีเมือกลื่นๆ มีขนรอบๆหัวคล้ายคนหัวล้าน และบนหัวจะมีน้ำขังอยู่ เพื่อทำให้ร่างกายไม่อ่อนแรง มีปากเหมือนกับนก มือและเท้าเป็นพังผืดคล้ายกบ ที่หลังจะมีกระดองและขน แข้งขายาวและยืดหยุ่นได้ ความสูงมันพอๆกับเด็กประถมหรือมัธยมต้น แต่มันมีกำลังมาก และถือเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่รับมือได้ยากมาก แต่ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้เจอกับเจ้ากัปปะตัวนี้ ผมก็มีวิธีเอาตัวรอดจากกัปปะมาแนะนำเพื่อนๆครับ กัปปะมันชอบกินแตงกวามาก ถ้าเราเจอมันให้เขียนชื่อตัวเองใส่แตงกวา แล้วโยนให้มันกิน มันจะกินอย่างอร็ดอร่อย และจะจำชื่อเราได้ ซึ่งจะทำให้มันไม่ทำร้ายเรา แต่ถ้าไม่มีแตงกวาแล้วเราก็ให้เพื่อนๆท้ามาเล่นซูโม่ แล้วก้มโค้งคำนับมันก่อน มันจะทำการโค้งคำนับกลับ น้ำที่อยู่บนหัวของกัปปะจะไหลออกจากหัวมัน ซึ่งจะทำให้ร่างกายมันอ่อนแรงนั่นเอง 2. เท็นงู เท็นงูเป็นสัตว์ในตำนานชนิดหนึ่งในความเชื่อของศาสนาชินโต ที่อาจอยู่ในรูปร่างของนกล่าเหยื่อหรือว่าเทพแห่งลิง ที่มีลักษณะกึ่งมนุษย์ ส่วนมากจะมีใบหน้าสีแดง มีจมูกที่ใหญ่หรือว่ายาวกว่าปกติ และแต่งกายด้วยเสื้อคลุมของพระ ลักษณะการแต่งกายจะเป็นแบบยามาบุชิ ที่มีเครื่องแต่งกายต่างๆที่มีเอกลักษณ์ เช่น หมวกที่เรียกว่าโทคิน สายสะพายที่เรียกว่ายูอิเกสะ โดยทั่วไปแล้วจะถือพัดขนนกวิเศษด้วย เทนงูน่าจะเป็นนักบวชในศตวรรษที่ 13 เป็นนักพรตที่บำเพ็ญตนอยู่บนภูเขา เรื่องเล่าของเทนงูนั้นมีหลากหลายเรื่องมาก ตั้งแต่เรื่องเทนงูเป็นวิญญาณชั่วร้าย ที่คอยเป็นปรปักษ์กับศาสนา และมักปลอมตัวเป็นพระหรือแม่ชี เพื่อล่อลวงนักบวชและเด็ก และผู้ที่โดนล่อลวงนั้นจะกลับมาในสภาพเจียนตายหรือว่าคลุ้มคลั่ง ส่วนถ้าเป็นเรื่องเล่าที่มองเทนงูเป็นเทพคุ้มครอง เทนงูจะเป็นผู้พิทักษ์และปกป้องรักษาผืนป่า ลำธาร รวมถึงภูเขา ซึ่งเทนงูในเรื่องจะตกกันข้ามกับเรื่องเล่าข้างต้น เพราะจะนับถือธรรมะในชีวิต และถ้าเรากลัวเจอเทนงูในเวอร์ชั่นปีศาจแล้วก็ คือให้พกปลาแมคเคอเรล เพราะเทนงูเกลียดปลาชนิดนี้ และสามารถป้องกันการลักพาตัวหรือการล่อลวงได้ 3. โอนิ โอนิอาจเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดในดินแดนอุทัย เพราะมันมีความสูงมากกว่า 3 เมตร ตัวมันจะมีสีแดง สีส้ม สีน้ำเงิน และขาว รูปร่างโดยรวมคล้ายมนุษย์ แต่อาจจะมี3ตา 2เขา และมีเขี้ยวเล็บที่แหลมคม การแต่งกายของโอนิจะทำด้วยหนังเสือ อาวุธของมันก็คือกระบองที่เรียกว่าคานาบุ ว่ากันว่าโอนิเป็นปีศาจที่อารมณ์ร้าย และจะแก้ปัญหาด้วยกำลังเสมอ มันคอยจ้องเอาวิญญาณของคนชั่วร้ายที่กำลังจะตาย โดยหลบซ่อนอยู่ในหุบเขาหรือป่าทึบ และสามารถเดินทางเหาะเหินเดินอากาศได้อีกด้วย ว่ากันว่าใครคนไหนที่เกี่ยวข้องกับโอนิจะมีแต่ความชั่วร้าย นำพาความหายนะและโรคระบาดมาให้ ญี่ปุ่นจึงมีเทศกาลประจำปี เรียกว่าเซซึบัง เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นมาเพื่อขับไล่โอนิ จะจัดในช่วงเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ ในเทศกาลนี้ ชาวบ้านจะขว้างปาถั่วเหลืองออกจากนอกบ้าน และตะโกนขับไล่โอนิว่า โชคลาภจงเข้ามา ปีศาจจงออกไป และกล่าววาจาเชื้อเชิญสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในบ้าน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าลิงสามารถป้องกันโอนิได้ จึงมีการปั้นรูปลิงไว้ตามหน้าบ้าน เพื่อช่วยปกป้องคนในบ้านจากโอนิ แม้ว่าพวกเขาส่วนใหญ่จะมีชื่อเสียงในฐานะอสุรกาย แต่โอนิบางตนก็มีความเป็นมิตร หนึ่งในสถานที่ที่พบเห็นโอนิได้บ่อยที่สุด นั่นก็คือวัดญี่ปุ่น อาจจะเป็นรูปปั้น หรือวัตถุประดับหลังคาที่มีรูปร่างเหมือนใบหน้าโอนิ มันจะคอยปกป้องวิหารจากวิญญาณนั้นชั่วร้าย 4. คิสึเนะ คิสึเนะเป็นจิ้งจอกที่มีความสามารถเหนือธรรมชาติ ความเก่งและความฉลาดของมันจะขึ้นอยู่กับอายุขัยของมันเอง การกะอายุขัยของมันก็ง่ายๆ คือทุก 100 ปีมันจะมีหางงอกมาเพิ่ม1หาง โดยที่มันจะมีอายุขัยไม่เกิน 1,000 ปี ดังนั้นหางที่มันงอกมากที่สุดก็คือ 9 หาง หรือจิ้งจอก 9 หางที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง เมื่อได้รับพลังนี้ มันจะมีความสามารถในการมองเห็นและได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก รวมถึงรับรู้เรื่องราวทุกอย่างด้วยสติปัญญาขั้นสูงของมัน แต่เมื่อคิสึเนะครบอายุขัยของมันแล้ว มันจะกลายเป็นสีทองที่เรียกว่าจิ้งจอกสวรรค์ หรือเป็นร่างอันทรงพลังที่สุดก่อนที่มันจะขึ้นสวรรค์ไป คิสึเนะมักจะแปลงกายเป็นมนุษย์ ซึ่งใช้ความสามารถนี้ในการล่อลวงมนุษย์ หรืออาจจะชอบแกล้งมนุษย์เพื่อความสนุกของมันเอง ว่ากันว่าคิสึเนะชอบแปลงกายเป็นสาวสวย และใช้ชีวิตแบบมนุษย์ แต่มันจะต้องห้ามดื่มสุรา เพราะจะทำให้หางมันโผล่ออกมา คิสึเนะจะแบ่งออกเป็น2แบบ คือ แบบเซนโกะ ที่มีความหมายว่าจิ้งจอกที่ดี จะเป็นจิ้งจอกสวรรค์ที่มีความเมตตากรุณา แต่ในทางกลับกัน คือแบบยาโกะ ที่มันจะมีความซุกซน หรือขั้นมุ่งร้ายต่อมนุษย์ ขอยกตัวอย่างเรื่องเล่าสั้นๆของมันหนึ่งเรื่อง คือมีคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ตกหลุมรักกัน โดยผู้หญิงนั้นคือคิสึเนะ และพวกเขาก็แต่งงานกัน โดยผู้ชายไม่รู้เลยว่าผู้หญิงไม่ใช่มนุษย์ เขาอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่ง จนมีคนจับได้ว่าภรรยาเขาคือคิสึเนะจำแลงกายมา จึงถูกบังคับให้แยกจากกันด้วยความขมขื่น 5. โรคุโรคุบิ หรือสาวคอยาว โรคุโรคุบิจะแตกต่างจากผีหรือวิญญาณตัวอื่นนิดหน่อย เพราะโรคุโรคุบิจะเป็นหญิงสาวที่ถูกคำสาปหรืออาถรรพ์ให้มีคอยาวขึ้นในเวลากลางคืน จะใช้ลิ้นดับไฟตะเกียงเพื่ออำพรางสายตา และใช้คอที่ยาวของเธอดูดพลังชีวิตของคนและสัตว์ โรคุโรคุบิจะแฝงอยู่ในมนุษย์ เพราะชอบวิถีในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ แต่จะต้องทรมานกับการปิดบังร่างจริงเอาไว้ เธอมักจะแสดงร่างจริงออกมาต่อหน้าพวกขี้เมาหรือคนที่จะทำไม่ดีต่อเธอ โดยว่ากันว่าโรคุโรคุบินั้นจะเป็นผีที่อาภัพรัก เมื่อแต่งงานกับใครแล้วก็มักจะโดนจับได้ง่ายว่าเป็นโรคุโรคุบิ และจะต้องเลิกลากัน หรือถูกกำจัดทิ้ง โรคุโรคุบิบางตนนั้นจะกลายเป็นสาวคอยาวในตอนกลางคืนขณะหลับ แต่พอตื่นขึ้นมากลับจำอะไรไม่ได้เลย คิดว่าตัวเองฝันไป และอาจจะมีอาการปวดคอในตอนตื่น โรคุโรคุบินั้นไม่ได้มีแต่ผู้หญิง แต่มีเรื่องเล่าว่าผู้ชายก็เป็นได้ โดยจะมีชื่อว่าโรกุโรเบ ฟังมาถึงขณะนี้แล้ว ผมว่าต้องมีคนคิดว่ามันคุ้นๆนะ ผีลักษณะนี้ ใช่แล้วครับ มันมีนิทานหรือเรื่องเล่าคล้ายๆกัน นั่นก็คือกระสือบ้านเรานั่นเอง 6. อาคามันโตะ อาคามันโตะ เป็นวิญญาณผู้ชายที่คอยหลอกหลอนมนุษย์ในห้องน้ำสาธารณะ หรือห้องน้ำโรงเรียน โดยส่วนใหญ่จะเป็นห้องในสุด อาคามันโตะนั้นจะมีลักษณะการใส่หน้ากาก แล้วสวมผ้าคลุมสีแดง เล่ากันว่าภายใต้หน้ากากนั้นคือผู้ชายที่หล่อเหลาและมีเสน่ห์ ตามตำนานเล่าว่าอาคามันโตะมาต่อเมื่อจะมีคนอยู่ในห้องน้ำสาธารณะหรือห้องน้ำโรงเรียน ซึ่งจะปรากฏตัวแล้วเล่นเกมกับเหยื่อ เขาจะให้เหยื่อเลือกว่าจะเลือกสีกระดาษระหว่างสีแดงหรือสีน้ำเงิน บางเรื่องเล่าว่าอาจจะไม่ใช่กระดาษแต่จะเป็นสีของผ้าคลุม เมื่อมาถึงตอนนี้แล้ว ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองคิดในใจดูนะครับว่าถ้าเป็นเพื่อนๆอยากจะเลือกสีอะไรกัน ผมจะนับ 1 ถึง 3 เมื่อครบแล้ว ผมจะเฉลยทั้ง2สีนะครับ 1 2 3 ถ้าเพื่อนๆคนไหนเลือกสีแดง เจ้าอาคามันโตะนั้นจะทำร้ายร่างกาย จนตัวมีสีแดงทั่วตัว แต่ถ้าเลือกสีน้ำเงิน อาคามันโตะจะลากตัวไปและทำการรัดคอ ให้ไม่มีอากาศหายใจ จนตัวซีดเป็นสีน้ำเงิน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเลือกสีอะไรกัน อย่างน้อยโอกาสรอดก็มี 50-50 สำหรับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสเจอ ก็แค่ไม่สนใจ ไม่ต้องไปเล่นด้วย แล้วก็ไม่ต้องเลือกนะครับ แต่ส่วนใหญ่นั้น เราจะตกใจแล้วก็เลือกสีใดสีหนึ่งโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตั้งสติครับ แล้วก็วิ่ง โอเคครับ หลังจากที่เราออกมาจากห้องน้ำได้แล้ว ระหว่างเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกัน ในตำนานญี่ปุ่นก็ยังมีปีศาจให้เราได้ระแวงอีก นั่นก็คือ 7 โอบาริยอน น้องสัตว์ประหลาดตัวน้อยคอยเกาะหลังเรา โอบาริยอนนั้นเป็นปีศาจที่มีลักษณะตัวเล็กคล้ายเด็ก จะปรากฏตัวมาให้เห็นระหว่างการเดินทางเปลี่ยวๆ หรือถนนเปลี่ยวๆ โดยจะเลือกเหยื่อที่เดินคนเดียว เมื่อเจอเหยื่อแล้วมันจะกระโดดขึ้นหลังและพูดว่าขอขี่หลังหน่อยนะ ถ้าเหยื่อไม่สามารถต่อต้านได้ มันจะเกาะหลังไปเรื่อยๆระหว่างการเดินทาง แต่มันไม่ได้เกาะหลังเราอย่างเดียวครับ ทุกๆย่างก้าวนั้น มันจะขยายตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น พร้อมน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นของมัน เท่านั้นยังไม่พอ มันยังแทะหนังศีรษะเหยื่อเพื่อเพิ่มความทรมานให้กับการเดินทางอีกด้วย จนกระทั่งเหยื่อทนไม่ไหว หมดแรงล้มลง จะทำให้มันทับเหยื่อจนเสียชีวิต แต่ถ้าเหยื่อมีความอดทนที่สูงมาก สามารถเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนมันเบื่อ มันจะออกไปเอง หรือมันจะออกไปเองเมื่อถึงบ้านหรือว่าถึงจุดหมายปลายทาง และเมื่อหันกลับมาที่มัน สิ่งที่แบกอยู่นั้น อาจจะไม่ใช่โอบาริยอนอีกแล้ว มันจะกลายเป็นสมบัติแทน เรื่องนี้ส่วนตัวผมนะครับ มันอาจจะมีความหมายดีๆในตำนานเรื่องนี้ซ่อนอยู่ เราอาจจะกำลังแบกภาระอะไรอยู่ ที่ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย แต่เมื่อมันถึงจุดหมายแล้ว มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ดี หรือมีค่าในอนาคตก็ได้ และสุดท้ายของตอนที่ 1 ยามะอุบะ แม่มด หรือพ่อมดแห่งหุบเขา มีตำนานมากมายที่เล่าเกี่ยวกับยามะอุบะ ที่เป็นพ่อมดหรือแม่มดบนภูเขา ซึ่งครั้งหนึ่งมันเคยเป็นมนุษย์ แต่ได้กลายสภาพเป็นปีศาจที่มีเขาและเขี้ยว บางตำนานเล่าว่ามันมีปากอยู่บนหัวด้วย ส่วนใหญ่ยามะอุบะจะชอบจำแลงกายเป็นผู้หญิงชราใจดี เพื่อให้เหยื่อตายใจ และปกปิดความชั่วร้ายได้อย่างแนบเนียน เมื่อเหยื่อตายใจหรือหลงเชื่อ จะโดนยามะอุบะโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว โดยเหยื่อของยามะอุบะมักจะเป็นเด็กหรือหญิงสาว เพราะอิจฉาในความเยาว์วัยของเหยื่อ ยามะอุบะอาศัยอยู่ตามลำพังในกระท่อมข้างถนน ซึ่งบางครั้งเขาก็ให้ที่พักพิงและอาหารแก่นักเดินทางที่เหนื่อยล้า แต่เมื่อตกดึก ยามะอุบะจะกลายร่างเป็นร่างที่แท้จริงของมัน และพยายามจับแขกกิน โดยมักจะใช้เวทมนต์อันทรงพลัง เรื่องราวการเผชิญหน้าของยามะอุบะ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปโดยนักเดินทาง มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะโชคดีและหลบหนีได้ จากนั้นนิทานเหล่านี้ก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน จนนำมาเป็นนิทานก่อนนอนให้กับเด็กๆ ที่ดื้อหรือไม่เชื่อฟัง และมีประโยคเด็ดคอยขู่เด็กๆว่า จงเป็นเด็กดี มิฉะนั้นยามะอุบะจะจับตัวเจ้าไป ครับก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องเล่าปีศาจญี่ปุ่นในช่วงครึ่งแรกนะครับ ตอนที่เหลือผมจะอัพคลิปวันเสาร์หน้านะครับ ตอนเวลาทุ่มหนึ่ง ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ จะได้ชมคลิปเล่าเรื่องตอนต่อไปและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจ เผื่อเพื่อนๆจะกลับมาหาแล้วหาไม่เจอ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม